เราก็เดินทางมาถึง ไร่คุณเอครับมะนาว เงินล้านนะครับวันนี้ไร่มะนาวเงินล้านนี้ไม่ใช่ว่าหลักล้านธรรมดานะเป็นหลักสิบล้าน เขาทำยังไงแล้วมีเทคนิคยังไงนะครับกับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับอายุไม่มากวันนี้เดี๋ยวเราจะตามไปดูตัวจริงเสียงจริงในการทำมะนาวนะครับติดตามชมไปกับผมเลยครับ อ้าวพี่เอสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
พี่เอผมอยากจะให้พี่เอเนี่ยครับพาผม ชมมะนาวเงินล้านของพี่สักหน่อย
โอ้ได้เลยครับยินยินดีครับ
อยากจะเรียนรู้ด้วยทำยังไงให้มีเงินล้าน
ครับ
อยากรวยนะครับ
อ๋อครับผมได้เลย
เดี๋ยว พาผมเดินดูนะครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
ปลื้มมากเห็นนี่แทนนี่แบบปลื้มปลื้มสุดๆเลยวันนี้
<chuckles>
แล้วต้นเนี่ยสมบูรณ์สุดๆเลยจากที่เราไปหลายๆแปลงหลายๆสวน
ครับผม ครับ
วันนี้มาเจอไร่มะนาวมืออาชีพเลยทำแบบมืออาชีพเลยวันนี้ครับครับ เห็นแบบเป็นก้อนเลย ผมอยากจะให้พี่บอกเทคนิคตั้งแต่พี่ทำขึ้นมาเนี่ยล้มลุกคลุกคลานกับมะนาวมาเนี่ยเจ็ดปีนะครับ
ใช่ครับ
อ่า พี่บอกรายละเอียดให้เล่าสู่ฟังกับผมเนี่ย ผมจะได้ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังว่า
อืม
วันนี้ทำมะนาวกันทั่วประเทศ
ครับผม
บางคนเนี่ยปลูกได้แค่ไม่กี่เดือนก็ต้องทิ้งไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ต้นตาย
ครับ
ครับบอกให้ให้พี่เนี่ยถ่ายทอดให้ผมนิดนึงแล้วก็เป็น
ครับ
เป็นทานให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยที่กำลังปลูกมะนาวกันอยู่ครับ
ครับผม ครับ ครับตัวผมเองก็เริ่มทำมาก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดครับกว่าจะมาประสบความสำเร็จจากตรงนี้ได้นะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเริ่มทำทีแรกๆก็
ครับ
เจ๊งมั่งเหมือนกันก็มีเสียมั่งเหมือนกันกว่าจะได้มาถึงตรงนี้นะครับก็โดยปกติแล้วอะการทำมะนาวมันไม่ใช่เรื่องยากพี่มันเป็นเรื่องง่ายถ้าเราเข้าใจมัน
โอ้โห ครับ อืมไม่ยากด้วย
นะครับแต่ ไม่ยากครับแต่ปกติแล้วคนเราอะคิดว่าเอ่อมันมะนาวเนี่ยเราทำเราต้องเอานู่นเอานี่มาใส่แล้วบางที เขาไม่รู้จริงว่าเอ่อมะนาวจริงๆแล้วเนี่ย เขาต้องการอะไรเพราะว่าปกติมะนาวมันพูดกับเราไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อครับ
ผมผมอาศัยประสบการณ์จากการสังเกตนะครับแล้วก็ลองใช้นะครับโดยปกติแล้วผมทำนี่ผมจะเน้นชีวภาพมาตลอดนะครับเน้น
โอ้โหดีเลย
เน้นชีวภาพมาตลอดแล้วก็ความสมบูรณ์เนี่ยคือผมก็ได้ตามระดับมาตลอดแต่คือแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ค้นหาอะไรมาเรื่อยๆนะครับจนผมได้มานะครับมีข้อแตกต่างคือได้มาใช้ไอ
วีเทอร์โบ
Vturbo นะครับ Vturbo ของพี่เนี่ยก็คือการตอบสนองการตอบรับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวแล้วก็เห็นผลได้ภายในพริบตานะครับ
โอ้
ครับผม
ก็คือว่าวันนี้ คุณเอจะถ่ายทอดมาบอกว่าจากที่ปลูกมาแล้ว จากที่เราทำแล้วมันก็ดีอยู่แล้วได้ได้ได้รับเงินเป็นหลักล้านไม่ใช่แล้ว
ครับ ไม่ใช่
มันเลยขึ้นไปเป็นสิบล้าน
ใช่ครับ
ครับแล้วมาเจอตัวผลิตภัณฑ์ของของบริษัทเรา Vturbo ตัวเนี้ยแล้วยิ่งตอบสนองต่อยอดพี่ขึ้นไปอีก
ครับ
ครับก็จะถ่ายทอดให้เราฟังว่าวันนี้ต้นมะนาวที่มันสมบูรณ์แบบนี้มันก็ได้ตัว Vturbo
ครับ
ที่พี่ใช้แล้วพี่มีเทคนิคในการใช้ยังไงครับ
เทคนิคในการใช้ครับก็คือปกติแล้วอะถ้าที่ผมทำอยู่ผมก็ใช้ชีวภาพอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าความเขียวของชีวภาพเนี่ยมันจะสู้พวกนี้ไม่ได้นะครับแล้วการออกลูกการอะไรลูกเขาจะไม่สม่ำเสมอแบบนี้
ครับ อืม คือว่าที่เราทำเนี่ยเราทำทำได้ข่าวว่าคุณเอเนี่ยก็ทำน้ำหมักเอง
ใช่ครับ
ชีวภาพเองแต่ว่าคือที่จะถ่ายทอดมาเนี่ยคือมันไม่เสถียร
ครับ ใช่ครับ
คือเราไม่รู้ว่าที่เราทำมามันมันดีขนาดไหนได้สิบหรือได้ยี่สิบสามสิบหรือถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วพอมาใช้ตัวนี้ปุ๊บรู้สึกว่า มันเราทำงานไวอยู่แล้วพอมาเจอตัวนี้ไวเข้าไปเหมือนมันต่อยอดกันไปอีก
ครับ ครับมะนาวตอบสนองไวมากพี่
อืม
ก็
ครับ
แล้วก็ใช้น้อยปริมาณน้อยแล้วก็ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อคือตัวผมเองแล้วก็คนงานของผมเอง
ครับ
คือเข้ามาตรงเนี้ยก็คือมันได้ผลผลิตด้วยแล้วก็ได้เรื่องของสุขภาพดีด้วยครับพี่
ครับ แล้วการที่มันออกผลมาเนี่ยครับจากตั้งแต่ลูกเล็กเลยเอาเท่าเท่านิ้วโป้งเรานะครับ
ครับ
แล้วก็จะมาเก็บเนี่ยตอนนี้ที่ผมบีบดูลูกมันก็ยังไม่ใหญ่เยอะ
ครับ
แต่มันมีน้ำแล้วนะครับมันใช้ระยะเวลากี่เดือนจากจากจากลูกเล็กมายันที่เราจะเก็บผล
ครับ สี่เดือนเต็มครับ
สี่เดือนเต็มเลย
สี่เดือนเต็มครับ
อืมเนี่ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยพี่พอเวลา พอรับต้นมันเหลืองมันโทรมปุ๊บมันจะฟื้นฟูสภาพไวมากนะครับแล้วก็ต้นหนึ่งเนี่ยเขาจะทยอยออกดอกทุกสิบห้าวัน
เห็นผลชัดเจนเลย
ครับ
จากการที่ว่าเราฉีดไอ้ตัว Vturbo ไปแล้วเนี่ย
ครับ
จากที่พี่ก็เป็นคนทำตัวน้ำหมักเองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
พอใช้ตัวนี้ปุ๊บกี่วันชัดเจนที่แบบพี่ว่ามองแล้วว่าเออมัน มันแปลกหูแปลกตามันเปลี่ยนแปลงให้เราเห็น
ก็ถ้าเกิดยังเห็นชัดเจนเลยก็อยู่ที่ประมาณสิบวันคือเปลี่ยนสีเลย
สิบวัน เปลี่ยนสีเลยจากใบใบที่
ชัดเจนเลย ครับ
เหลืองๆหรือโทรมๆอยู่
ครับ ใช่
กลับมาเขียว
ใช่ครับปริมาณที่ผมทำอยู่นี่ก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆต้นไม่ใช่สี่ห้าร้อยต้นนะพี่นะเจ็ดแปดพันต้นเนี่ย
โอ้โหครับท่านผู้ชม
ครับเจ็ดแปดพันต้น
เจ็ดแปดพันต้น
ครับ
ครับแล้วปัญหาที่เราเจอกับมะนาวเลยโรคของมะนาวที่มัน ที่เราเจอประจำเลยอะ
เจอประจำหลักๆเลยในของมะนาวจริงๆก็คือแคนเกอร์นี่มาอันดับที่หนึ่งเลยที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับและอันดับที่สองก็คือเรื่องของรากเน่าโคนเน่า
ครับ อืม รากเน่าโคนเน่า
สองตัวนี้ถ้าเกิดเป็นปุ๊บถ้ารากเน่าโคนเน่าต้นโตแค่ไหนก็ตาย
ตาย
ครับเอ่อถ้าเกิดเป็นเอ่อแคนเกอร์ต้นโตแค่ไหนมีลูกเยอะขนาดไหนถ้าลงกิ่งลงลูกปุ๊บเสียราคาหมด
อืมก็คือ
ครับเสียราคาเลย
ผิวไม่สวย
ครับ
มีเป็นจุดเป็นด่างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือตกราคาราคาตกไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
เหลือหนึ่งในสี่เลย
เหลือหนึ่งในสี่เลยจากราคาลูกละสี่บาทก็เหลือประมาณบาทหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
อืมครับก็ก็สูญเสียไปนะครับ แล้ว ที่เราใช้ใช้ตัว Vturbo แล้วเนี่ย คือความเปลี่ยนแปลงต้นเราเห็นได้ชัดแล้ว
ครับ
จากต้นโทรมๆเราสามารถที่ฟื้นมันให้มัน
ใช่ใช่
สดใสงามดี
ครับก็เนี่ยขนาดนี้คือต้นหนึ่งปีแปดเดือนพี่
ปีแปดเดือน
ใช่ครับปีแปดเดือนยังไม่ถึงสองปีนะครับพี่ดูความใหญ่ของมัน
ครับ
ครับ
จากจากเดิมที่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ไอตัว
สูงครับ
Vturbo เนี่ยพี่ ที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ย
ครับ
ปีกับแปดเดือนเนี่ยมันใหญ่เท่านี้ไหม
อ่าใหญ่เท่านี้ไหมไม่ใหญ่เท่านี้ครับแล้วก็ใบจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ใบจะเล็กกว่านี้
อ๋อก็คือเห็นได้ชัดเลยคือตอนนี้ใช้
ครับ
Vturbo แล้วใบเปลี่ยน
ใช่ครับ
จากที่เล็ก ก็มาใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
แล้วสี่ใบนี้
ใบปกติแล้วถ้าเกิดใช้น้ำหมักทั่วไปเนี่ยสีใบจะกาดแดดมันจะออกเหลืองแบบอมไม่ไหม้
อ๋อก็คือจะอมอมเหลือง
ใช่ครับ แล้วแล้วตัวนี้พอมาตัวนี้ปุ๊บพอหน้าแล้งเขาใบเขาจะไม่ไหม้ใบเขาจะไม่ไหม้เหมือนเขาความเขียวเขามันคงทนมาก
จากนี้ ครับแล้วสังเกตนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เฉพาะใบที่เปลี่ยนนะครับ จากกิ่งนะครับกิ่งที่ออกยอดกิ่งเท่ากับนิ้วก้อยผมเลยเนี่ยครับจากเท่ากับนิ้วก้อยผมเลย
ถอดถอดยอดยาวมากพี่ยอดมาทิ้งเป็นศอกเลยครับพี่ดูความจะออกดอกมัน
อ๋อนี่นี่คือต่อยอดยอดต่อ
ครับรอยต่อใช่ครับ
นี่ศอกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับศอกผมหนึ่งศอกเลยที่จะไหลออกมาแล้วเป็นเป็นช่อดอกแล้วออกมาเป็นเป็นผลลูกนะครับคือวันนี้เราให้ดูเฉพาะว่าไม่ใช่ต้นสมบูรณ์อย่างเดียวกิ่งที่ออกลูกเนี่ยกิ่งหนักมากแล้วตรงนี้ไม่ได้โดนไม้ค้ำนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสามารถที่รับน้ำหนักได้นี่ลูกยังไม่ใหญ่แต่
ครับ ครับ ครับอย่างช่ออย่างช่อหนึ่งนี่ก็สามสี่สิบลูกครับพี่
เนี่ยสามสี่สิบลูกครับ
ครับ เยอะ
คือวันนี้สี่สี่กับใบกับลูกมันเป็นสีเดียวกัน
รอบต้นนี่ก็เป็นพันลูกครับ
มองไม่เห็น นะครับ แล้วรู้สึกยังไง กับตัวผลิตภัณฑ์ตัว Vturbo ของบริษัทเรา
โอ้ผมคิดผมมีความรู้สึกนะครับในความเห็นความเห็นส่วนตัวผมนะผมคิดว่า
นะครับ
มันทำให้ผม ฟื้นตัวไว ต้นไม้ผมก็ฟื้นตัวไวเพราะว่ามันมัน
มันมีลูกเยอะ
มันมีลูกเยอะ
มันก็ต้องต้องต้องใช้โครงสร้างมันเยอะขึ้น
ใช่ครับ แล้วมะนาวเนี่ยถ้าเกิดโครงสร้างต้นมันใหญ่
สร้างตัวมัน ครับ
ยอดมันเยอะเพราะมันออกลูกตามยอดพี่ยอดผมยิ่งยาวลูกมันก็ยิ่งเยอะมันตามไปด้วยผมภูมิใจครับที่ว่าได้ได้ได้ทดลองใช้
อืม ภูมิใจ ได้มาเจอ
ปกติแล้วผมไม่ได้ไม่ไม่ทดลองด้วยตัวเองตลอดไม่ค่อยเชื่อนะ
ครับ
คือไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าผมเคยลองมาแล้วมันบางอย่างเนี่ยราคาสูงด้วยอะไรด้วยมันมันก็เลยทำให้ผมแบบว่าทด
ท้อเนาะ
ท้อครับ
แล้วโหผลิตภัณฑ์เยอะมากในรายการทีวีก็ดี
ใช่ครับ ครับ
ทางสื่อต่างๆก็ดีผลิตภัณฑ์เยอะไปหมดเลยไอ้นู่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีแต่พอมาเจอตัวนี้ขวดเดียว
ครับ ครับ ใช่ครับ
มันเอาอยู่ทุกเรื่องไหมอะพี่
ใช่ทุกเรื่องครับพี่
ทุกเรื่องเลย
แคนเกอร์ก็หยุด
แฮงเกอร์ก็หยุดด้วย
รากเน่าโคนเน่าผมก็ไม่ค่อยเป็น
ไม่ค่อยเป็นจากที่ว่าเดิมทีเนี่ยมันก็เป็นมั่ง
ครับ ไม่เป็นมั่งครับเป็นเยอะ
เป็นเยอะเลยโอ้โหครับก็คือว่าวันนี้ตัวตัว
ครับ
Vturbo เนี่ย สามารถที่ช่วยพี่ได้ได้หลายหลายหลายอย่าง
หลายอย่างครับใช่ครับ
ได้หลายปัญหาหนึ่งโรครากเน่าโคนเน่า
ใช่ครับ
จากที่เกิดเยอะ
ใช่ครับ
ทีแรกผมก็นึกว่าเกิดต้นสองต้นอะไรดีคือมันเยอะเลย
ไม่ใช่ครับพี่พอเวลาหน้าฝนเนี่ยถ้าเกิดตรงไหนเป็นที่ลุ่มนะ มันจะตายเกือบทั้งหมดเลยเวลาถ้าเกิดปีไหนฝนชุกๆพี่
โอ้โห ท่าน ท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าเราเจอเหตุการณ์ที่ว่ารากเน่าโคนเน่ามาตอนที่มันลูกมันดกแบบนี้
ครับ
สูญเสียเยอะเลย
ใช่ครับสูญเสียเยอะ
เขาไม่ใช่แค่ต้นเดียว
ใช่ครับ
ครับได้ข่าวว่าทำเป็นต้องแปดพัน
ครับ
แปดพันต้นไม่ธรรมดานะครับเป็นชาวสวนเกษตรกรที่อายุน้อยที่สุดที่ผมเจอมานะครับอายุก็ประมาณยี่สิบเก้าปี
ครับ ครับ
แต่วันนี้ทำมะนาวนะครับได้ประสบความสำเร็จโดยไม่ได้อ่านตำราเนาะ
ครับไม่ไม่ไปศึกษาตำรา
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปศึกษาไม่ได้ไปเปิดสมุดเล่มไหนเลยใช้วิวิธีการที่ว่าสนใจ
ครับ
แล้วเรียนรู้กับมัน
ครับ
เอาให้ถึงที่สุด แล้วก็ทำตั้งหน้าตั้งตาทำแล้วก็ทดลองผิดถูกขึ้นมาทำตลอด
ครับ
เจ็ดปี
ใช่ครับ
วันนี้รับเงินเป็นสิบล้านตอนนี้ยี่สิบห้าล้านท่านผู้ชมใช่ไหม ใช่ยี่สิบห้าล้านไหม
ครับ ครับ
ยี่สิบห้าล้านจากหนุ่มเกษตรกรนะครับ วันนี้ผมอยากจะให้ให้คุณเอ ถ่ายทอดออกมาว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จแล้ว แนวทางที่จะให้เกษตรกรเนี่ย ลัดการเดินทาง
ครับ
จากที่เราเดินทางเนี่ยล้มลุกคลุกคลานวันนี้
ครับ
เราให้เกษตรกรในในประเทศไทยเราด้วยแหละต่อยอดไปเลยว่าทำยังไงเทคนิคไงจะรับเงินล้านเหมือนเราครับฝากบอกท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ การจริงแล้วเรื่องของมะนาวนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยนะครับ สำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องที่ง่าย เพราะว่าตัวผมเองผมเรียนรู้แล้วก็ทดลองผิดทดลองถูกมาตลอดผมจะรู้ว่า
ครับ
อ่า อันไหนมันต้องทำอะไรก่อนอะไรต้องทำอะไรหลัง
ครับ
พอเวลามันเป็นโรค
อ่า
ผมควรที่จะทำอะไรกับมันนะครับ ก็คือการศึกษาของผมด้วยตัวของผมเองเนี่ย คือไม่ใช่ว่าศึกษาจากตำราแล้วเอามารวมกัน
ครับ
ถ้าศึกษาจากตำรามารวมกันหลายๆตำราเนี่ย จะกลายเป็นความล้มเหลวครับพี่
อืมก็เหมือนว่าอาจารย์นู้นก็เก่งอาจารย์นี้ก็เก่ง
ครับ ครับใช่
แล้วมารวมก็เราเพิ่งจะหัดทำใหม่
ครับ
มันก็ไม่รู้จะเชื่อใครดี
ใช่ครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า
วันนี้
อ่า ตรงไหนดีจริง ตรงไหนดีไม่จริง แต่ปก ปกติแล้วของเขาของใครก็ดี ดีทุกคนแหละครับแต่ว่ามันอยู่ที่พื้นที่
ครับ ครับ
มันอยู่ที่ อ่า สภาพดิน
สิ่งแวดสิ่งแวดล้อมด้วย
สิ่งแวดล้อมครับ คือสูตรของเพชรบุรีจะเอาไปทำอยู่แถวเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือมันทำด้วยกันไม่ได้เรื่องของสภาพอากาศและดินมันไม่เหมือนกัน
อืม ก็หมายความว่าวันนี้เราจะทำเกษตรเราต้องเรียนรู้จากสภาพแวดล้อมบ้านเราก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งดินน้ำอากาศ
อาใช่
ว่าเป็นยังไงแล้วเรา
ถ้า ถ้าเป็นดินแบบไหนเราควรจะใส่ธาตุตัวไหนเยอะ
อ๋อ
เวลาพืชมันเป็นแบบเนี้ย อาการเหลืองเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไร คือต้องรู้ตรงนี้แค่นั้นเอง
อืมครับ ก็คือเหมือนว่าวันนี้ที่ถ่ายทอดมาให้ให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยคือว่าหลักๆเลยเราต้องสนใจกับมันจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องลำต้น
ใช่ครับ
เรื่องการเปลี่ยนแปลงของภาวะไม่ว่าจะเป็นใบกิ่งก้าน
ใช่
เราต้องคอยดูคอยศึกษามันตลอดแล้วค่อยพัฒนา
โดยส่วนมากก็ที่จะไม่ประสบความสำเร็จก็คืออันดับแรกเลยเรื่องของวัสดุปลูกที่กันปลูกกันทั่วๆไปนะครับ
อ่าครับ
วัสดุปลูก คือเอาตรงนู้นมาใส่ตรงนี้มาใส่ตรงนี้มาใส่จริงๆแล้วสำหรับมะนาวแล้วไม่ใช่
ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นครับ
คือวันนี้เรามีดิน ที่พอที่มันจะ
ใช่ สมบูรณ์อยู่แล้ว
สมบูรณ์อยู่แล้วหรือว่าดินที่เราปลูกทุกสิ่งทุกอย่างพืชอย่างอื่นเนี่ยเราก็สามารถปลูกมะนาวได้
ครับ ครับ ใช่
ไม่ต้องไปเอาแกบดำมา
ใช่ใช่
เอาขี้ มูลวัวมาใส่ไม่ต้องไม่ต้องจัดขนาดนั้น
อยากจะให้เขากินอะไร เอามาใส่ให้เขาหลังจากที่ว่าเขาดูแลรักษาตัวเองของเขาได้คือ
อืม
ระบบรากของเขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วเรียบร้อย ค่อยมาใส่
อ๋อ ก็คือว่า จะบอกว่าวันนี้ต้นมะนาวต้องแต่เล็กยันโต
ครับ
เดิมทีเนี่ยเกษตรกรจะหามาใส่รอไว้ก่อน
ใช่ถูกต้องครับ
แต่ว่าเด็กอะยังตัวเล็กอยู่
ใช่ครับ
ยังกินอะไรไม่ได้เยอะ
ใช่
ให้สร้างลำต้นก่อน
ถูกต้องครับ
พอลำต้นโตเป็นหนุ่มแล้วโอ้กินได้หลายอย่างเราก็ค่อยหามาใส่มาปรุง
ครับ ใช่ครับ เนี่ยถูกต้องเลยครับ
โอเคครับวันนี้ผมก็ได้เรียนรู้นะครับเทคนิคง่ายๆคือทุกวันนี้เกษตรกรนะครับทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เปิดตำราบ้าง ไปดูไร่ข้างๆบ้าง ไปดูญาติมั่งดูเพื่อนมั่งทำแต่วันนี้เราดูหลายๆหลายๆที่ หลายๆอาจารย์ว่างั้นเถอะนะครับแต่ว่าตัวเราเองนะครับเราต้องศึกษาเองนะครับจากจากที่คุณเอบอก
ครับ
หนึ่งเลยเรื่องสภาพดินลำต้นมีการเปลี่ยนแปลงของลำต้นยังไง นะครับคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองเงินล้านจะมาจากไหนนะครับมาจากตัวเราเองคือเราสนใจว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ครับต้องสนใจเลยอันดับหนึ่งเลย วันนี้สุดท้ายนะพี่เอ
ครับ
อยากจะให้บอกกับท่านผู้ชมเนี่ยสร้างความมั่นใจเถอะว่าตัวพี่เองเนี่ยก็ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตัว น้ำหมัก
ครับ
ก็ทำเองก็ใช้อย่างเยี่ยมยอดอยู่แล้วนะครับ ครับคุณเอเนี่ยมันออกมาเป็นพวงอย่างนี้เลยนะครับ
ต้นมันสมบูรณ์นะครับ
เนี่ย
อ่าต้นสมบูรณ์มันจะเขียวแล้วมันจะออกแบบทุกข้อใบ
อืม ทุกข้อใบ
ครับทุกข้อใบ
ก็คือมันไม่ได้ได้ออกเฉพาะตรงยอดคือมันออกมาตามกิ่งด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้ามันสมบูรณ์
ถ้าสมบูรณ์ปุ๊บตรงนี้มันจะมีตรงนี้อยู่กลางข้อพี่แล้วมันก็จะมาติดลูกที่ปลายนี่อีกเห็นไหม
อืม โอ้เนี่ยนี่นี่ครับ
เนี่ยเป็นลูกอ่อนอ่าเป็นลูกอ่อนต่อเนื่องเลย
อืม ครับ
คือจะมีไล่รุ่นตลอด
ไล่รุ่นตลอดก็เหมือนว่าเราเก็บไอ้รุ่นใหญ่เสร็จปุ๊บรุ่นเล็กนี่ก็โต
ครับ รุ่นนี้ก็โตอ่า
โอ้โหดูอย่าง
พอเขาพอเราชุดนี้หมดเขาแตกยอดใหม่เขาจะออกดอก
ครับ
ออกดอกต่อยอดมาเรื่อยเนี่ยครับ
อย่างนี้กิ่งหนึ่งนี่
ครับมันมันมันเยอะครับค่อนข้าง
นี่ขนาดลูก ลูกยังไม่ใหญ่ครับแต่น้ำเต็มเลยบีบแล้วมันนุ่ม
ใช่ครับ คืออายุอายุลูกหนึ่งเดือนเนี่ยมีน้ำแล้วสำหรับพันธุ์นี้
อ๋อนี่คือคือเป็นพันธุ์เกษตร
ครับ เป็นเกษตรครับ
พิเศษเป็นเป็นเกษตรพิเศษเลยที่เรา
ใช่ครับ ที่เก็บรักษามานานแล้วครับผมสามสิบปีแล้ว
เหมือนว่าเก็บรักษามานานไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้มันพันธุ์มันเพี้ยน
ไม่ให้มันใช่ครับไม่ให้พันธุ์เพี้ยน
อ๋อนี่คือเป็นเทคนิคที่เราสะสมแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ
เนี่ยดูอันนี้ผมชอบอันนี้มากเลยออกมาเป็นแบบนี้
คือผมคัดคัดจากต้นเดียวไปเลยแล้วทุกต้นจะออกเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกต้น
อืมอย่าง
ครับ
ผมถ้าถ้าผมผมได้อย่างเงี้ยสักยี่สิบต้นผมพอใจแล้วครับ ส่วนมากที่ที่เขาเข้ามาชมเนี่ยส่วนมาก ที่มาเรียนรู้กันนะครับ
ครับ
ส่วนมากสนใจเรื่องต้นสมบูรณ์หรือว่าเห็นลูกแล้วฮือฮาเรื่องเรื่องลูก
ก็คือปกติแล้วมะนาวถ้าต้นไม่สมบูรณ์มันก็จะไม่ออกลูกใช่ไหมครับก็คือเขาต้องสนใจต้นก่อนทำไมต้นมันเขียวแบบนี้
อืม อืม ครับ
ถ้าทำต้นได้ปุ๊บลูกพวกนี้มันออกตามมันแน่นอนครับ
แล้วส่วนมากที่ที่ศูนย์ของเราเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้ส่วนมากที่ที่มาดูงานเนี่ยส่วนมากจะเป็นเกษตรโดยตรงหรือว่าเป็นหน่วยงานไหนครับ
ส่วนมากจะเป็นเกษตรกรโดยตรงอ่าเป็นกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะนาว
อืมเป็นก็คือโดยเฉพาะเลยเป็นมะนาวเลยครับ
ครับ โดยเฉพาะครับ แล้วก็จะมีส่วนงานอ่าส่วนงานของพวกภาครัฐอ่าเขาจะจะมาดูก็มีเหมือนกัน
ครับ
ครับอย่างพวกอบจอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
ปกติแล้วผมทำใช้เองอ่ะเราผมคิดว่ามันดีอยู่แล้วนะครับมันดีอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยจากตรงไหนแล้วนะครับปกติแล้ว
ครับ
อ่าพอเวลาผมมาได้เปิดใจรองรับมันขึ้นมาปุ๊บการตอบสนองการตอบรับเนี่ย ไวเห็นผลไวกว่าปกติจากปกติเราต้องรอเดือนสองเดือนถึงจะเห็นผลนี่แค่สิบวันสิบห้าวันภายในหนึ่งเดือนนี่คือต้นเกือบสมบูรณ์เลย
ครับ อืมครับ
ครับมันผิดผิดหูผิดตา
ผิดหูผิดตาเลย
ครับผิดหูผิดตา
แล้วก็อยากจะให้พี่
ครับ
บอกเลยว่ามั่นใจยังไง เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย คือวันเนี้ยเราประทับใจยังไง แล้วมั่นใจยังไง แล้วถ่ายทอดไปว่า วันเนี้ยมันดียังไง
ครับผมสำหรับ Vturbo นะครับสำหรับผมแล้วผมมั่นใจครับถ้าใช้ Vturbo แล้วผลผลิตภัณฑ์ของเขาดีจริงแล้วก็ผลผลิตของผมได้ผลผลิตดีจริงแล้วก็คุณภาพดีมากเลยครับ
ลดต้นทุนได้ไหมพี่
ลดต้นทุนด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องไปเสี่ยงต่ออ่าสารเคมีด้วย
ไม่
ครับ
เราเดินเข้ามาในชมสวนเนี่ยไม่มีกลิ่นอะไรเลยครับ เป็นกลิ่นธรรมชาติกลิ่นมะนาวเลย ได้กลิ่นลูกมะนาวเลยครับ
ครับ
วันนี้ผมก็อยากจะให้ พี่เอเนี่ยครับ พาไปชม
ได้ครับ
สวนอีก เพราะว่าไม่ได้ทำมะนาวอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม
ได้ครับ ใช่ครับ
มีทั้งไว้ทำเตรียมทำกิ่งด้วยมะนาวเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้คือทำลูกนะครับท่านผู้ชมที่เราเห็นเนี่ย ลูกดกๆอย่างนี้คือ คือแปลงนี้ไว้ไว้ทำลูกขาย แล้วก็จะมีแปลงที่ทำกิ่งพันธุ์ขาย
ครับ
แล้วก็จะมีกล้วย
มีกล้วยมีพริก
พริก
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมในในแปลงต่อไปนะครับ แปลงนี้คือมะนาว
ครับแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
อ๋อ เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
ครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามชมเสียศูนย์เรียนรู้
ครับ
แล้วก็แปลงต่อไปนะครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ครับ ผมทำมากว่าจะถึงวันนี้นะครับมันก็ ล้มลุกคลุกคลานมาพอสมควรนะครับปกติแล้วสวนผมเนี่ยเป็นสวนเปิดคือเปิดให้เกษตรกรนะครับทั่วจากทั่วประเทศเข้ามาชมเข้ามาศึกษาดูงานนะครับแต่ว่ามันก็มีบางช่วงนะครับที่ผมไม่สามารถที่จะ เปิดรับ เกษตรกรเข้ามาดูงานได้นะครับก็คือช่วง ที่ทนหนาวจะจัดหรือว่าแล้งจะจัดเนี่ยมะนาวของผมเนี่ยจะเสื่อมโทรมมาก ต้นจะเหลืองแล้วก็ลูกจะน้อยนะครับในการฟื้นฟูผมใช้ระยะเวลานานนะครับแต่มาวันนี้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปอีกด้านหนึ่งสวนของผมนะครับสามารถเปิดมาให้ช่วย เกษตรกรนะครับเข้าศึกษาดูงานได้ตลอดนะครับเพราะว่าผมมี Vturbo นะครับที่ว่าผมใช้แล้วต้นของผมเขียวทนแดดนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของผมนะครับ ได้คุณภาพสู่ท้องตลาดนะครับทำให้ ผมสามารถรับเกษตรกรได้แล้วเป็นศูนย์เรียนรู้ของ จังหวัดเพชรบุรีได้นะครับสำหรับผมแล้วนะครับ Vturbo นะครับเป็นหนึ่งเดียวในใจของผมครับ
เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบ เกษตรกรไทยใช้วีเทอร์โบ ใช้แล้วมันดีจริงๆ ใช้แล้วมันเห็นผลเร็วจริงเกษตรกรชายหญิง โทรกริ้งมาวีเทอร์โบ
พ่อรอด พ่อมาตี อะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ย